สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกอะไร มาดูกันนะคะว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกเรื่องอะไรบ้าง ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถามเรื่องที่พวกคุณอยากรู้มาก็ได้ค่ะ เผื่อท่านจะตอบสำหรับบางคนนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรบ้าง โอเค เหมือนว่าท่านอยากจะมาบอกให้กำลังใจพวกคุณณตอนนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆว่าตอนนี้ พวกคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน เหมือนตอนนี้มันรู้สึกขาดแคลน รู้สึกฝืดเคืองจังเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหมือน เหมือนทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลหรือเห็นผลเท่าไหร่ เหมือนคล้ายๆว่าแบบคุณกำลังคิดว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ทำอะไรต่อมีอะไรแบบสุดแล้วนะ สุดความสามารถเราแล้วนะ ประมาณนั้นนะคะ คือท่านจะมาบอกคุณว่าคุณน่ะ เหมือนคล้ายๆว่าคุณรอ คุณรอวันที่แบบเมื่อไหร่ฉันจะได้แบบเป็นวันของฉันสักทีอะไรเงี้ย ท่านก็มาบอกคุณนะคะว่าสิ่งที่คุณได้ลงแรงทำเข้าไปอ่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะคุณจะคว้าชัยชนะนั้นมาอย่างแน่นอน เนี่ย มันเป็นวันที่ประกาศอิสรภาพอ่ะ คุณจะได้รับอิสรภาพนั้นแน่ๆ แน่นอน แต่ตอนนี้เหมือนให้คุณอดทนนิดนึง สิ่งที่ทำลงไปอ่ะ ลงแรงลงไปอ่ะ มันไม่เสียเปล่าแน่นอน เนี่ยรอ ให้คุณรอ อืม ไม่ใช่ให้รอ เหมือนประมาณว่าคุณน่ะ อย่านั่งเฝ้ารอแต่โอกาสว่าโอกาสมันจะมาหาคุณเมื่อไหร่ ให้คุณสร้างตัวเองให้มันเป็นโอกาสนั้น หรือถ้ามีโอกาสอะไรมาให้คุณรีบคว้าไว้ คุณไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากรอ แต่ว่าเอ้ยโอกาสดีๆจะมาหาฉันต้องดีเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรเข้ามาที่มันรู้สึกแบบเออเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นโอกาสของเรารีบคว้าแม้ว่ามันจะเล็กจะน้อยก็แล้วแต่นะคะ ให้พวกคุณรีบคว้าไว้อย่ามัวแต่นั่งรอ หรือนั่งรอว่าวันไหนจะเป็นวันของเราแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยประมาณนั้นนะคะ เหมือน เหมือนท่านมาบอกว่า อย่าไปคิดแบบนั้นอะไรประมาณนี้เนาะสรุปก็คือสิ่งที่คุณได้ลงแรงทำลงไปไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะการงานการเงินความรักเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เหมือนจะเน้นเรื่องงานซะมากกว่า เหมือนงานคุณอาจจะเยอะหรือว่า เอ่อเหมือนเหมือนทำก็ทำเยอะนะแต่ทำไมได้เงินน้อยจังหรือไม่ได้ตามที่คาดเลยอะไรประมาณนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกนี้อยู่ ท่านก็มาบอกว่าไม่เป็นไร ทำไปเลยทำสุดความสามารถของเรา มันมีวันของคุณอย่างแน่นอนน่ะ รออยู่ข้างหน้า แน่ๆเนี่ย ท่านก็มาบอกคุณและให้กำลังใจคุณ ประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวจะเปิดเพิ่มอีกสักสามใบนะคะว่าอนาคต ของพวกคุณอันใกล้นี้ ที่สถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วอนาคตของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขออีกสักสามใบแล้วกันเนาะมาดูว่าจะเป็นยังไง อ่าขอขยาย The Tower แล้วกันนะ ขยาย The Tower ใบนี้ เหมือนประมาณว่า อนาคตของคุณน่ะคุณจะมีความก้าวหน้าหรือได้รับข่าวดีหรือมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกแบบว่าที่ผ่านมาเหมือนเหมือนเจอมาหนักหน่วงเนี่ยเออก็ก็ค่อยแบบรู้สึก โล่งอกโล่งใจหน่อยแต่คุณก็อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาทกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น The Tower นั้นก็คือเหมือนประมาณแบบว่า เอ่อมันจะเกิดการจบ กับอะไรสักอย่าง และการจบเนี้ยคุณ คุณค่อนข้างจะเหมือนต่อสู้ฝ่าฟันมากเหมือนกัน มากเหมือนกันที่จะให้มันจบ เรื่องนี้ลงแต่ว่ามันมีการจบลงอย่างแน่นอนแต่จบจากการที่คุณต้องไฟอ่ะต้องไฟเยอะนิดนึง ประมาณนั้น แล้วยังไงต่อขออีกสักใบหนึ่ง อ๋อนี่ไง จบจาก คุณจะไฟไฟกับเรื่องเรื่องนั้นแต่มันจบจบอย่างแน่นอนเพราะคุณจะได้รับความยุติธรรม เนี่ยค่ะ มันคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าคุณเป็นคนดี ทำสิ่งดีๆหรือสิ่งที่คุณไฟอยู่อ่ะคือคุณไม่ได้ผิดอ่ะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมเนี้ยอย่างแน่นอนแล้วมันจะจบลง อย่างถูกต้องและจบลงอย่างดีมาก อ่ะแม่หมอแถมให้อีกสักใบหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าไพ่เล่าเรื่องคือก็แม่หมอก็ เหมือนเล่าไปตามที่ไพ่มันออกมานะคะ ตอนนี้เหมือนไพ่กำลังเล่าเรื่องมาเรื่อยๆ โอ้ยทุกคน เนี่ย ปิดจบได้ดีมาก The Star คือแบบ นี่เห็นไหม มันคุ้มกับคุณได้ไฟกับสิ่งสิ่งนั้น ได้ต่อสู้ ได้ได้สู้กับสิ่งสิ่งนั้นอะที่มันจะจบลงและได้รับความยุติธรรม คุณจะเป็นฝ่ายได้รับความยุติธรรม แล้วมันจะจบอย่างถูกต้องอย่างแน่นอน แล้วเห็นไหม The Star มาเลย เนี่ย คือปิดจบได้ดีมากเลยอะคุณจะเป็นบุคคลที่พอคุณออกมาจากเรื่องนี้ปุ๊บนะ คุณ The Star เลย คือเหมือนแบบ คุณเฉิดฉายเลย คุณเฉิดฉาย คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มันจะมีความสมดุลเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้คุณนั้นน่ะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วซึ่งมันก็ส่งผลการเงินของคุณนั่นเอง โอ้ ทุกคนมันดีมากเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตรงกับตัวเองก็รับคำทำนายนี้ไปนะคะ คือดีจริงๆ ดีมากๆเลย วันนี้ท่านมาบอก คือวันนี้จัดเต็มนะ คือท่านทั้งมาให้กำลังใจ มาบอก มาเตือน แล้วก็มาแนะนำ เห็นไหม เนี่ย จบสุดท้าย The Star โอ้สุดยอดเลย สาธุ โอเค ถ้าใครตรงกับใครก็รับไว้นะคะ